สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกๆท่านครับ ทุกๆพื้นที่ครับ วันนี้มาบ่อลูกรังอีกแล้วครับ <laughs> มาดู แคทกับวอลโว่นะครับ ว่าใครจะสู้แข็งกว่ากันนะครับ หัวสั่นหัวคอนกัน <laughs> แข็งจริงครับ ดูวอลโว่นะครับ วอลโว่สามสองศูนย์ฟันเจาะลูกรังนะครับ ยังร้องเลย <laughs> เออ นี่ผมรออยู่พักหนึ่งแล้ว ขูดกันนะดู อันนี้แคทครับ สามสองศูนย์ ดี F เอฟ ซี ผมนะครับเนี่ย คันนี้เมื่อเช้าทักทายกันแล้ว ขนาดแคทยังร้องนะครับ ดูนะครับ สั่นทั้งเก๋งเลย สั่นทั้งคัน <laughs> โอ้ แข็งสุดๆครับ ต้องระเบิดแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวว่าตักเทรลเลอร์คันนี้ครับ ยังไม่เต็มครับ แคทสามสองศูนย์ครับ แก้มหักมาแล้วนะครับ สำหรับแคทตัวนี้นะครับ เจอแข็งนะครับ เออ แต่บางที่ก็เจาะลงไว้ บางที่ก็เจาะลงนะ ส่วนมากถ้าถ้าทางไหนเจาะได้ก็ต้องเจาะทางนั้นเลยนะครับ ไปเจาะทางอื่นก็ไม่เข้าครับ มันจะมีลายหินนะครับ ถ้า ส่วนคนที่เขาตักประจำเขาจะรู้ของเขาครับเห็นไหมนิ่มแล้ว ถ้าผมนี่จะตักแต่ร่องสวน ตักบ่อ <laughs> เจอลูกรังงี้ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับนี่ครับถ้าคนตักอยู่ประจำจะจะดูลายหินออกนะครับ อ่ะให้ดูสองคันเลยเออเนี่ย คนที่ขับอยู่ประจำเขาจะดูลายหินออกนะครับ ถึงจะเข้ามากเข้าน้อยแต่เขาก็ขูดของเขาเข้าได้นะครับ เออวอลโว่ใส่หกร้อยยังไม่เต็มเลยนะครับ รอหลับครับแบบนี้ <laughs> อ๋อนะครับมีจะมีท่าตัก ถ้าตักท่าไหนเข้าแล้วก็ต้องเอาท่านั้นไปเลย ดิ่งไปเลย นี่ได้แล้วครับ ได้นิ่มนะแคทนะ แคทได้นิ่มเต็มมุ้งกีแล้วครับ แคทสามสองศูนย์ ดี แล้วก็ยังมีสองอีกนะครับคันนี้ ก็ดีใจครับ เออ ไปทางไหนก็มี เอฟ ซี ผมเข้ามาทักนะ เออ ทักทายกันได้ครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่ยิงครับ <laughs> วันนั้นไปซื้ออะไรก็เออ ยังมีมาทัก ร้านแถว เอ่อ เขาช่องพานราชบุรีนะครับ โพธาราม เออ เข้ามาทัก เออ ผมก็งงๆนะ เพราะว่าท่านรู้จักผม แต่ผม ไม่ ไม่รู้จักท่าน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ทักทายกันได้นะครับ แค่บอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมก็ดีใจแล้วครับอ่า ผมคันนี้เต็มแล้วครับ ไปแล้ว ผมต้องเข้าคันนี้แหละนะ เอาวอลโว่ก่อนละวอลโว่กับแคทครับเจอใครจะสู้แข่งกันเสียงสนั่น <laughs> เสียงสถานโอ้โหเสียงนี้สถานเลย มีรถทหารมาเอาด้วยครับ <laughs> โอ้โหเป็นไงแข่งเปล่าไปดูในช่องนะ ไปดูในช่องติ่งแมคโคร <laughs> แข่งไหมแข่งไหม
ครับ แต่ว่าก็เอาลงครับ
เหรอไอ้ฟันเจาะเลยอ่ะแค่ยังสั่นเลย
แล้วหนักกว่านี้นะรถอีกรถที่หนักกว่านี้
เหรอ
รถเบาเหมือนคุณอะไรวะ
แค่น้ำหนักมันได้แค่จะเต็มแค่จะเต็มพ่วงนะครับ <laughs> เอาดูใกล้ๆพวกนี้เลยฟังเสียงนะ ไม่รู้จะฟังคันไหนเลย แต่ถ้า ถ้ามันแตกมันก็หลุด อ่ะ วันนี้วันนี้ผมมาเชียร์มาเชียร์พี่บ้าง <laughs> โอ้โหเสียงสนั่น แคทกับวอลโว่ครับ อ่าได้เต็มแล้วเต็มกี่แล้ว <laughs> โอ้โห ควันขึ้น สามสองศูนย์ดีครับ อ่ะ หกล้อผมจะเต็มก่อนแล้ว <laughs> หกล้อ กับเจ้าวอลโว่ สองร้อยสิบ แล้วแต่ใครเจอนิ่มเจอ แข็งนะครับ โอ้โห ปั๊มนี่ร้องเลยครับปั๊มร้องเลย ร้องสาดเลย มาเดี๋ยวให้ดูทางขึ้นบ่อครับ <laughs> ว่าโหดไหม โอ้โหมีหินร่วงอยู่เหมือนกันนะ อันนี้วนครับทางวนนะครับ ขึ้นบ่ออยู่นู่นนะ <laughs> วนไปหาแคท ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่มาทักทายกันนะครับ นี่ครับทางขึ้นครับ อ่ะพ่วงจะไปก่อน <laughs> อ่ะให้พ่วงไปเทรลเลอร์จะไปก่อนนะอ่ะ เทรลเลอร์เขาแรงครับต้องยอม เราหน้ายาวเรื่อยๆครับ โอ้โห เต็มที่ไป ครับติ่งแมคโครลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ